ครับสำหรับ อี พี นี้เราจะมาแนะนำการตั้งค่าการบันทึกกันนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่อง scene เรื่องซอสเรื่องเสียงแล้วนะครับ เรื่องการตั้ง shortcut แล้วนะครับ hotkey สำหรับคีย์บอร์ดนะครับ ทีนี้เราก็พร้อมที่จะบันทึกแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าเราก็มาที่ Setting ครับ ตั้งค่าการบันทึก จากนั้นตัวแรกเลยเรามาที่วิดีโอครับ ด้านซ้ายวิดีโอ เราต้องการให้ Output ออกมาเป็น Resolution เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับที่ Output ด้านล่างนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ผมขอเลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ส่วนตัว Output นะครับ Output สำหรับบางท่านอาจจะเป็น Simple นะครับ ตรงนี้เข้ามาเป็น Simple เข้ามาเป็น Simple ลองเลือกเป็น Advanced นะครับ Advanced เสร็จแล้วมาที่ Recording Recording จากนั้นครับ Recording Path ครับ ต้องการไว้ที่ไหนอ่าเดี๋ยวผมลองไว้ ผมก็จะเลือกไว้ที่ Desktop แล้วกันครับ แค่ทดลองเฉยๆ จากนั้น Recording Format สำหรับ Recording Format นะครับ เลือกเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ ตอนแรกที่เราลงโปรแกรมมาเขาจะเป็นนามสกุล เอ็ม เค วี นะครับ เอ็ม เค วี บางโปรแกรมก็ไม่รับนะครับสำหรับการตัดต่อเราเลือกเป็น เอ็ม พี โฟร์ จากนั้น Encoder เราเลือกเป็น เอ็กซ์ สองหกสี่ นะครับ ใช้ ซี พี ยู จากนั้นอีกตัวครับที่ bitrate ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่น่าจะเป็น สองพันห้าร้อย หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเครื่องผมใช้มานานแล้วตั้งค่า ก็จำนวนนี่นะครับ bitrate นะครับ ยิ่งเยอะความชัดภาพก็ยิ่งมากขึ้นนะครับ แต่มันจะแลกมากับการที่ไฟล์วิดีโอเราจะใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับการบันทึก ผมก็ตั้งเป็นสัก หกพัน นะครับ จากนั้นผมก็ apply แล้วก็โอเค ทีนี้ผมก็ลองบันทึกบันทึกได้แล้วนะครับ ตัวเลขก็จะเดินนะครับ เมื่อผมบันทึกเสร็จแล้ว ผมก็ stop ครับ นี่ก็เป็นการตั้งค่าการบันทึกวิดีโอครับ